ชุดนี้เขาแจกให้เลยนะครับ เป็นชุดเครื่องมือหนึ่งร้อยแปดชิ้นของ BOSCH ครับ ทำยังไงถึงได้เดี๋ยวผมจะมาบอกกติกาให้นะครับ แต่ก่อนอื่นมาดูก่อนเลยว่าในชุดมีอะไรบ้างครับผมไป ชุดนี้จะมีอยู่หนึ่งร้อยแปดชิ้นด้วยกันนะครับ หลักๆก็จะเป็นเครื่องมือสามัญประจำบ้านนะครับ ที่ทุกคนจะต้องมีติดบ้านไว้เลยนะครับ เขาจะมาพร้อมกับกล่องเก็บเครื่องมือกันกระแทกอย่างดีนะครับ ที่มาพร้อมกับสล็อตของเครื่องมือต่างๆนะครับ ไม่ต้องกลัวว่าเครื่องมือตัวไหนหายแล้วเราจะจำไม่ได้นะครับ เพราะว่าเขามีสล็อตที่เป็นรูปของเครื่องมือตัวนั้นๆอยู่แล้วนะครับผม อันนี้เรามาดูกันดีกว่านะครับว่าเขามีอะไรมาบ้างครับ เริ่มจากด้านล่างนี้ก่อนเลย ตัวนี้เป็นเลื่อยขนาดเล็กนะครับ ที่สามารถตัดไม้ตัดเหล็กตัดท่อประปาตัดท่อ พี วี ซี ได้นะครับผมไขควงมือแล้วก็ชุดดอกไขควงมือนะครับผมเขาก็จะมีดอกมาให้ทั้งหมดสิบดอกด้วยกันนะครับ ดอกแฉกดอกเหลี่ยมนะครับผมแล้วก็ดอกแบนนะครับ ดอกจีบก็มีแบบนี้นะครับ หัวเป็นหัวแม่เหล็กนะครับ ดูดจับดอกได้นะครับ แล้วก็ระบบเขาจะเป็นระบบขันซ้ายขวานะครับ ที่ภาษาช่างเรียกว่ากอกแกกนะครับผม เราก็จะบิดตรงนี้เพื่อปรับรอบซ้ายขวานะครับผมขันเข้าขันออกได้ด้วยการหมุนตรงนี้แค่นั้นเองนะครับ นอกจากหัวสิบหัวนี้แล้วนะครับผมเรายังสามารถที่จะเปลี่ยนเป็นดอกเล็กได้ด้วยการใช้หัวตัวนี้นะครับผมใส่ลงไปแล้วก็ ใช้ดอกเล็กแบบนี้นะครับ ในกรณีที่ขันพวกสกรูดอกเล็กๆนะครับ มันก็จะมีอุปกรณ์บางอย่างที่ต้องใช้ดอกขันที่เล็กจริงๆนะครับผมเนี่ยเห็นไหมดอกจะเล็กๆแบบนี้นะครับ อย่างเช่นพวกโทรศัพท์มือถืออะไรแบบนี้ครับ นอกจากดอกเล็กนะครับ ก็ยังสามารถที่จะใส่ตัวดอกใหญ่ที่เป็นบล็อกได้ด้วยนะครับ ผมก็จะมีหัวแปรงแบบนี้ให้นะครับปึ๊บตรงนี้นะครับ แล้วก็ตรงนี้เป็นบล็อกนะครับที่เขาให้มาตั้งแต่เบอร์ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบนะครับ สามารถใส่เข้าไปได้เลยปั๊บแบบนี้นะครับ ผมแล้วก็ เนี่ยฮะ ใช้งานขันได้เลย ชุดประแจหกเหลี่ยมทั้งหมดแปดเบอร์ด้วยกันนะครับ ตั้งแต่ หนึ่งจุดห้า ถึง หกจุดศูนย์ ครับ ดอกสว่านเจาะปูนเบอร์ห้า เบอร์หก และเบอร์แปดครับ ก็จะมาพร้อมกับพุกเบอร์ห้า เบอร์หก เบอร์แปดนะครับผมที่เขาให้มาแล้วก็ตัวสกรูด้วยนะครับผม เทปพันสายไฟนะครับ หนึ่งม้วนความยาว สิบ เมตร ฝั่งนี้นะครับผมก็จะมีตัวประแจเลื่อนมาให้นะครับ ไฟฉายหนึ่งอันนะครับ ตัวนี้ใส่ถ่านรีโมทนะครับผม สามก้อน มีดคัตเตอร์ครับ ตลับเมตรความยาว สาม เมตร ไขควงวัดไฟหนึ่งอันครับ ค้อนหัวเหล็กหนึ่งอัน คีมปากนกแก้วแล้วก็คีมปากจิ้งจกครับ ทั้งหมดเนี่ยรวมชิ้นเล็กชิ้นน้อยด้วยก็จะมีอยู่หนึ่งร้อยแปดชิ้นด้วยกันนะครับ ก็เป็นชุดเครื่องมือสามัญประจำบ้านที่ควรจะมีติดบ้านไว้นะครับ เพราะว่าได้ใช้งานแน่นอนนะครับ อุปกรณ์ต่างๆเนี่ยถือว่าจำเป็นมากๆนะครับ อย่างไฟฉายเนี่ยไฟดับบ่อยได้ใช้แน่นอนนะครับ คีมต่างๆนะครับผมได้ใช้แน่นอนนะครับ แล้วก็ตัวขันไขควงแบบนี้นะครับ เล็กๆน้อยๆมีหัวเปลี่ยนหมดเลยเนี่ยได้ใช้แน่นอนนะครับ ราคาชุดนี้นะครับอยู่ที่ หนึ่งพันแปดร้อยเก้า บาทครับผม แต่ว่าผมได้มาฟรีเพราะอะไรนะ เดี๋ยวมาดูกัน ตอนนี้ BOSCH เขามีโปรโมชั่นซื้อ BOSCH ยังไงก็คุ้มสำหรับคนที่ซื้อสินค้า BOSCH ห้าพัน บาท จะได้รับเป็นไขควงมือ all in one แบบนี้เลยครับ แล้วสำหรับคนที่ซื้อสินค้าครบ แปดพัน บาท ก็จะได้กระเป๋าเครื่องมือช่าง BOSCH ตัวนี้ไปเลยครับผมนี่ และแน่นอนครับผมสำหรับคนที่ซื้อสินค้าครบ หนึ่งหมื่น บาท ก็จะได้ชุดเครื่องมือ หนึ่งร้อยแปด ชิ้นแบบนี้ไปเลย ไม่พอแค่นี้นะครับสำหรับใบเสร็จ ห้าพัน บาทนะครับถ้ามีเครื่องมือประเภท สิบแปด โวลต์อยู่ด้วยเนี่ยก็สามารถแลกคูปองส่วนลดได้อีก สี่ร้อย บาทด้วยกันครับยังไม่พอครับต่อที่ สาม สามารถแลกคะแนนโปรมิกเพื่อสะสมไปแลกแบตเตอรี่ สิบสี่ โวลต์ทันทีครับยัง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 ไม่พอครับผมโปรที่ สอง สามารถที่จะแลกซื้อแบตเตอรี่ และแท่นชาร์จราคาพิเศษ หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบ บาทจาก สองพันสี่ร้อยเก้าสิบ บาท เมื่อซื้อสินค้ากลุ่มไร้สายโซโลนะครับสามารถแลกได้เลยครับสำหรับโปรโมชั่นนี้ก็เริ่มตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปจนถึง สามสิบเอ็ด ธันวาคมนี้นะครับผมรีบเลยนะครับผมก่อนที่ของจะหมดครับ